เอาแล้วครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาจัด tier list ผู้ต่อต้านเหล่า Skibidi Toilet นะครับทั้ง 3 รูปแบบนะครับ1นะครับคือ Cameraman 2 Speakerman 3 TV Man นะครับก็หลังจากที่คลิปที่แล้วที่ผมจัดไปก็ได้เสียงตอบรับที่ดีมากก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากจริงๆด้วยนะครับก็ใน tier list ในครั้งนี้นะครับผมก็จะเอาตัวละครจากที่ผมทำคลิปครั้งที่แล้วนะครับ26 รูปแบบนะครับมาทำ tier list ในครั้งนี้นะก็ถ้าภาพตัวไหนไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มตัวที่ 1 กันเลยนะครับปะตัวที่1นะครับ normal cameraman นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 8 นะครับมีส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 1.7 เมตรนะทุกคนก็สำหรับตัวนี้นะก็เป็นตัวละครหลักของซีรีส์เนี่ยนะทุกคนก็เป็นตัวที่ไม่เก่งมากแล้วก็ไม่อ่อนมากนะทุกคนผมก็จะให้ตัวนี้อยู่ที่ tier B ไปแล้วกันนะครับโอเคก็สำหรับตัวนี้ที่ผมให้ tier B นะครับเพราะว่าเป็นตัวละครหลักของซีรีส์นี้นะก็ไม่ได้เก่งมากแล้วก็ไม่ได้กากมากนะเพราะว่าในบาง EP เนี่ยทุกคนก็จะเห็นตัวนี้ตายหรือไม่ก็ฆ่าได้นะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราดูตัวละครที่ 2 กันเลยครับตัวที่2นะครับ Big Cameraman นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 11 นะมีส่วนสูงอยู่ที่ 5.3 เมตรนะก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะมีพละกำลังที่สูงมากๆเลยนะทุกคนไม่ว่าจะ EP ที่ 18 นะครับที่ตัว Big Cameraman เนี่ยกำลังสู้กับ Police Skibidi Toilet อยู่นะทุกคนก็สามารถหยิบขึ้นมาแล้วดึงหัวได้เลยนะทุกคนแล้วก็ EP ที่ 46 นะครับสามารถเหวี่ยง Jetpack Skibidi Toilet แบบกระดาษเลยนะทุกคนเหวี่ยงใส่ตึกทีนี่พังเลยนะทุกคนโอ้โหก็ถือว่าตัวนี้แรงเยอะมากๆเลยนะทุกคนผมก็จะให้อยู่ที่ tier A ไปแล้วกันนะครับโอเคสำหรับ Big Cameraman นะโอเคเดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปเลยครับตัวที่ 3 นะครับ Spider Cameraman นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 13 นะครับมีส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 8.5 เมตรนะก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะก็มีรูปลักษณ์ที่เป็นคล้ายๆแมงมุมมีปืนติดอยู่ตรงลำตัวช่วงล่างนะทุกคนก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็โผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 13 นะครับโดยการยิงปืนขึ้นไปหาเจ้า Giant Flying Skibidi Toilet นะทุกคนแต่ก็โดนเจ้า Flying เนี่ยยิงเลเซอร์สวนกลับมานะทำให้พังเลยนะทุกคนก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะช่วง EP หลังๆเนี่ยผมไม่เห็นตัวละครนี้เลยนะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะแต่เจ้าตัวนี้ผมจะให้อยู่ที่ tier B ไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยตั้งแต่ที่ผมดูมานะผมว่ามันยังสู้ตัวไหนไม่ได้เลยนะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวละครต่อไปแล้วครับตัวที่4นะครับ Titan Cameraman นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 18 นะมีส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 50 เมตรเลยนะทุกคนก็สำหรับเจ้า Titan Cameraman นะครับก็เป็นตัวละคร key หลักของพวก Cameraman นะทุกคนเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีทั้งความแข็งแกร่งมีอาวุธที่หลากหลายนะครับแล้วก็ยังมีความฉลาดอีกนะทุกคนสามารถลุยเดี่ยวได้เลยนะแต่ก็มาพลาดใน EP ที่ 20 นะครับโดน Giant Rocket Skibidi Toilet พุ่งชนใส่นะทุกคนทำให้แขนขาดเลยนะทุกคนก็หายไปหลาย EP มากๆเลยนะครับจนสุดท้ายต้องมาโผล่ใน EP ที่ 50 นะครับด้วยร่างของ Mega Titan Cameraman นะทุกคนแต่สำหรับเจ้าไททันร่างแรกนะทุกคนผมจะให้อยู่ที่ tier S ไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้โอเคไปเดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 5 นะครับ White Cameraman นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 23 นะครับ มีส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 1.7 เมตรนะ ก็สำหรับเจ้า White Cameraman ก็จะต่างจาก Normal Cameraman ตรงที่ใส่สูทสีขาวด้วยทุกคน Normal Cameraman เนี่ยจะใส่สูทสีดำนะครับ แล้วก็เจ้า White Cameraman เนี่ยจะพบเห็นส่วนใหญ่อยู่ที่ในแลบอย่างเดียวเลยนะทุกคน เพราะว่าในสงครามเนี่ยจะไม่เห็น White Cameraman เลยนะทุกคน เพราะว่าเจ้า White Cameraman เนี่ยเป็นวิศวกรในการสร้างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ให้ พวก Cameraman Speakerman TV Man นะทุกคน โอเค ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ถ้าแบบความฉลาดเนี่ยผมว่าผมจะให้ tier S เลย แต่นี่เรามาอยู่ใน tier ที่เอาไปสู้กันนะทุกคน โอเค ผมก็จะให้อยู่ที่ tier C ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับเจ้าตัวนี้ ตัวที่ 6 นะครับ normal speaker man นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 24 นะครับ แล้วก็มีส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 1.8 เมตรนะ ก็สำหรับเจ้า normal speaker man นะครับ ก็คล้ายๆกับ normal camera man เลยนะครับทุกคน แต่ก็ในช่วง EP หลังๆนะ ส่วนใหญ่จะเห็น normal speaker man เนี่ยโดนฆ่าตายนะทุกคน ก็ไม่ค่อยมีผลงานเท่าไหร่นะ แต่ผมก็ยังจะให้อยู่ที่ tier B แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับ normal speaker man นะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 7 นะครับ Giant Speaker Man นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 24 นะครับ มีส่วนสูงอยู่ที่ 9.8 เมตรเลยนะครับ ก็ส่วนสูงนี้นะครับจะเท่ากับ Giant Skibidi Toilet เลยนะทุกคน เจ้าตัวนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรพูดถึงเลยครับ อยู่ที่ tier A ไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็มีผลงานเด่นๆอยู่ที่ EP ที่ 37 นะครับ เจ้า Giant Speaker Man เนี่ยก็ได้จัดการเจ้า Mutant Skibidi Toilet นะครับ ลุมต่อยเจ้า Mutant Skibidi Toilet นะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครหลักสำหรับซีรีส์นี้เหมือนกันนะสำหรับเจ้า Giant Speaker Man นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 8 นะครับ Copter Speaker นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 24 นะครับ มีส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 8.5 เมตรนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ ก็โผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 24 นะครับ โดยการบินเฉยๆนะ แล้วก็ใน EP ที่ 29 นะครับ ก็จอดไว้เฉยๆนะ แล้วก็ใน EP ที่ 33 นะครับ ก็เจ้า Copter Speak เนี่ยก็ได้บินเฉยๆนะทุกคน แล้วก็โดน Titan Speakerman ที่โดนสิงอยู่ยิงนะครับ ก็พังไป 2 ลำเลยนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ ผมยังไม่เห็นผลงานของมันเลยนะ ผมก็ขอให้อยู่ที่ tier C ไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ถ้าขนาดตัวมันไม่ใหญ่เนี่ย ผมจะให้อยู่ที่ tier D เลย แต่นี่มันขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ 8.5 เมตรเลยนะ ก็ถือว่าสูงมากๆเลยทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 9 นะครับ Driver Speakerman นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 25 นะครับ แล้วก็ไม่โผล่มาอีกเลยนะ มีส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 1.5 เมตรนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัว Driver Speakerman นะครับ ใน episode ที่มันเปิดตัวนะครับ มันได้ทำการขี่ชักโครกที่มีพวงมาลัยนะทุกคนล่อเหล่า Skibidi Toilet นะครับมารวมกันนะครับ แล้วก็ให้ Spider Speaker เนี่ยจัดการนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ skill การสู้ของมันเนี่ยแทบจะไม่มีนะทุกคน แต่ความเร็วของมันเนี่ยมีถือว่าสูงใช้ได้นะทุกคน แต่ผมว่าตัวเนี้ยก็คล้ายๆกับ normal speaker man เนี่ยนะทุกคน ผมว่าผมจะให้อยู่ที่ tier B ไปก่อนแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยผมคิดว่าถ้าลุกมาสู้เนี่ยผมก็ว่าคล้ายๆกับ normal speaker man นะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 10 นะครับ Spider Speaker นะครับผมมาครั้งแรกใน EP ที่ 25 นะครับ มีส่วนสูงเฉลี่ยที่ 3.9 เมตรนะ ก็สำหรับเจ้า Spider Speaker ตัวนี้นะ ทุกคนพลังทำลายล้างสูงมากๆเลยนะครับ สามารถจัดการพวก Skibidi Toilet ธรรมดา Giant Skibidi Toilet แล้วก็ Spider Skibidi Toilet ได้อย่างง่ายดายเลยนะทุกคน โดยการเปิดคลื่นเสียงที่ดังมากๆเลยนะทุกคน ผมก็จะให้เจ้าตัวนี้อยู่ที่tier A ไปแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันสามารถจัดการพวกนี้ได้อย่างง่ายดายเลยทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 11 นะครับ Titan Speakerman นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 26 นะครับ มีส่วนสูงเฉลี่ยที่ 36 เมตรนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ไปพลาดใน EP ที่ 32 นะครับ โดนปรสิต Skibidi Toilet ควบคุมนะทุกคนถึงตอนนี้นะครับ EP ที่ 53 ไปแล้วนะทุกคนก็ยังไม่ได้หลุดพ้นจากปรสิตสักทีนะทุกคน โอเคสำหรับเจ้าตัวนี้นะมีจุดเด่นอยู่ที่ความเร็วนะครับ แล้วก็พลังโจมตีที่สูงมากๆเลยนะทุกคนสามารถจัดการเจ้าพวก Giant ที่มีส่วนสูง 30 เมตรขึ้นไปเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยนะทุกคนแต่ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ผมจะให้อยู่ที่tier S แล้วกันนะทุกคน เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ย ผมว่าเจ้าตัว Titan Speakerman เนี่ยถ้าใน EP ที่ 47 นะ มันไปใส่เดี่ยวกับ Mega TV Man นะ แล้วมันชนะนะทุกคนผมจะให้ S บวกเลย แต่นี่มันลุมนะทุกคนมันก็เลยแบบสามารถสู้กับ Mega TV Man ได้นะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวละครต่อไปกันเลยครับ ตัวที่ 12 นะครับ CCTV Rover นะครับผมมาครั้งแรกใน EP ที่ 27 นะครับ แล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 27 นะครับ ด้วยฝีมือของ Normal Skibidi Toilet นะครับ มีส่วนสูงเฉลี่ยที่ 0.4 เมตรนะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็คล้ายๆกับ Spy Skibidi Toilet เลยนะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมีจุดเด่นแค่ไปสอดแนมมานะ แล้วก็ไม่เนียนนะทุกคน ไม่เนียนทั้ง 2 ตัวเลย <laughs> ผมก็ตามกันไปติดๆเลยครับ อยู่ที่tier D ไปแล้วกันนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 13 นะครับ Women Camera นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 29 นะครับ แล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 29 นะครับโผล่มาแค่ EP เดียวเองนะ แล้วก็มีส่วนสูงอยู่ที่ 1.6 เมตรนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ ก็ผมก็ยังไม่เห็นศักยภาพของมันเลยอะผมขอให้อยู่ที่tier C ไปก่อนแล้วกันนะถ้างั้น โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 14 นะครับ Plasma Cameraman นะครับผมมาครั้งแรกใน EP ที่ 35 นะครับ มีส่วนสูงเฉลี่ยที่ 1.7 เมตรนะ ผมว่าเจ้าตัวเนี้ยน่าจะเก่งกว่า White Cameraman ธรรมดาที่ไม่มีปืนอีกนะ ผมก็จะให้อยู่ที่tier B ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยก็โดนจัดการลงใน EP ที่ 35 นะครับ ด้วยฝีมือของ Titan Speakerman ที่โดนควบคุมอยู่นะ แล้วก็ G-Man Skibidi Toilet นะทุกคนก็โดนตัวตึง 2 ตัวฆ่านะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 15 นะครับ Giant Plasma Cameraman นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 36 นะครับ มีส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 5.3 เมตรนะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็คล้ายๆกับ Giant Cameraman เลยนะครับ แต่แค่เปลี่ยนสูทจากสีดำเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็มีปืนพลาสมาทั้ง 2 อันเลยนะทุกคน แล้วก็ใน EP ที่ 36 เนี่ยก็ได้ยิงปรสิต Skibidi Toilet เนี่ยตายเกือบหมดเลยนะทุกคนสำหรับเจ้าตัวนี้ผมก็จะให้อยู่ที่tier A ไปแล้วกันนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 16 นะครับ Plasma Tank นะครับผมมาครั้งแรกใน EP ที่ 37 นะครับ มีส่วนสูงเฉลี่ยที่ 7 เมตรนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นรถถังที่ติดปืนพลาสมานะครับ แล้วก็จะต้องมี Giant Cameraman เนี่ยคอยบังคับปืนพลาสมาด้วยนะทุกคน ผมคิดว่าน่าจะเป็นปืนพลาสมาที่แรงที่สุดเลยนะทุกคน เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยใน EP ที่ 38 นะครับ เจ้า Plasma Tank เนี่ยกำลังจะยิง Titan Speakerman ที่โดนควบคุมอยู่ได้แล้วนะ แต่ Mega G-Man เอาตัวมาขวางนะทุกคน ก็เลยทำให้พลาดเป้าไปนะ แล้วก็โดน G-Man Skibidi Toilet เนี่ยสวนในการยิงเลเซอร์เข้ามานะครับทุกคน แล้วก็พังเลยนะทุกคนใน EP ที่ 38 นะ แต่ผมคิดว่าเจ้า รถถังคันเนี่ย ผมจะให้อยู่ที่tier A เลยนะทุกคน เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ย ก็ผมคิดว่าถ้ามันโดนเลเซอร์ของ Mega G-Man เนี่ยโดนไปถึง4ลำแสงเนี่ยแล้วมันไม่พังเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกินไปหน่อยนะอันนี้ <laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 17 นะครับ TV Man นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 39 นะ มีส่วนสูงเฉลี่ยที่ 2.3 เมตรนะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ มีพลังคือสามารถสะกดจิตพวก Skibidi Toilet ได้นะ แล้วก็มีพลังอีกอย่างหนึ่งสามารถวาร์ปได้นะทุกคนก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ ก็ยังไม่เคยเห็นเจ้าตัวนี้มันตายเลยนะทุกคน ก็สำหรับร่างธรรมดาของเจ้าตัวนี้นะ ผมว่าผมจะให้อยู่ที่tier A ไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยผมยังไม่เห็นมาสะกดจิตตัวใหญ่ๆได้เลยนะทุกคน อย่าง Giant Skibidi Toilet เนี่ยก็ยังไม่สามารถสะกดจิตได้นะ ผมก็จะเห็นเจ้า TV Man ตัวร่างปกติเนี่ยสะกดจิตพวก normal Skibidi Toilet ได้นะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 18 นะครับ Giant TV Man นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 40 นะครับ มีส่วนสูงเฉลี่ยที่ 10 เมตรเลยนะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็มีทีวีถึง 5 ทีวีด้วยกันนะทุกคน ก็สำหรับเจ้า Giant TV Man นะครับก็สามารถสะกดจิตพวก Giant Skibidi Toilet นะครับแล้วก็ Normal Skibidi Toilet ได้อย่างง่ายดายเลยนะทุกคน แล้วก็แบบไม่ได้สะกดจิตธรรมดานะทุกคนสะกดจิตแบบร้ายแรงนะทุกคนแบบทำให้ไอ้พวกนั้นอ่ะเป็นบ้าเลยนะทุกคน โอเค ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ แต่ใน EP ที่ 43 นะครับ พวก Skibidi Toilet นะครับ มันเอาแว่นตามาใส่นะครับทำให้ Giant TV Man เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะทุกคน แล้วก็ TV Man ธรรมดาเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกันนะทุกคน โอ้สำหรับเจ้าตัวนี้นะ ก็แต่ถ้าใน EP ที่ 43 เนี่ย ถ้ามันไปช่วยไอ้พวกนั้นสู้นะทุกคน ผมจะให้อยู่ที่tier S เลย แต่นี่แม่งหนีเฉยเลยทุกคน แล้วก็ปล่อยให้พวกนั้นสู้กันเองนะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ <laughs> ไอ้เป็นเพื่อนที่คบไม่ได้จริงๆนะสำหรับตัวนี้ผมก็จะให้อยู่ที่tier A ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับไอ้เจ้า 2 ตัวนี้นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 18 นะครับ Titan TV Man นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 41 นะครับมีส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 40 เมตรนะทุกคนก็สำหรับเจ้า Titan TV Man นะครับก็เป็นลูกรักของผมนะ ผมก็จะให้อยู่ที่tier S ไปเลยแล้วกันนะทุกคน ก็พลังของเจ้า Titan TV Man นะทุกคนก็สามารถสะกดจิตให้พวก Skibidi Toilet เนี่ยฆ่าตัวเองตายได้เลยนะทุกคนโอ้โหก็ถือว่าเป็นอะไรที่โหดมากๆเลย ผมบอกเลยตัวนี้ไม่เป็นตัวที่โอ้โหเหี้ยโคตรเท่เลยทุกคนผมโคตรชอบเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปเลยครับตัวที่ 20 นะครับ Mega TV Man นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 44 นะครับมีส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 40 เมตรเลยนะทุกคนก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ไม่ต้องมีเลยพูดถึงเลยนะทุกคนผมก็จะให้อยู่ที่ tier S พัดไปเลยเลยครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นตัวละครที่ overpower จัดๆเลยนะทุกคนก็สามารถจัดการพวก Skibidi Toilet เนี่ยได้เกือบทุกตัวเลยนะทุกคนผมย้ำว่าเกือบทุกตัวเลยขนาด G-Man Skibidi Toilet เนี่ยยังเกือบตายมาแล้วนะทุกคนสำหรับพลังของเจ้า Mega TV Man นะทุกคนแต่ก็ไปพลาดท่าใน EP ที่ 47 นะครับโดนลุมนะทุกคนก็ตอนนั้นก็จะมี Titan Speakerman ด้วยนะทุกคนก็ได้เอามีดไปแทงหน้าจอ Mega TV Man นะครับทำให้เจ็บสาหัสเลยนะทุกคนผมคิดว่าน่าจะหายไปหลาย EP อยู่นะสำหรับตัวนี้ แต่ก็ขอให้มาเร็วๆกันแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าเป็นตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดนะครับแล้วก็พลังที่โคตรจะ OP เลยนะทุกคนโอ้โหโคตรชอบเลยสำหรับตัวนี้ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับตัวที่ 21 นะครับ Double Plunger Cameraman นะครับผมมาครั้งแรกใน EP ที่ 48 นะครับมีส่วนสูงเฉลี่ยที่ 2.3 เมตรนะก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะผมคิดว่าน่าจะเป็นลูกรักของคุณ DaFuqBoom นะครับเพราะว่าตั้งแต่ที่ผมมาใน EP ที่ 48 แล้วครับแล้วก็ใน EP ที่ 50 51 52 แล้วก็ 53 นะทุกคนก็ได้โผล่มาทั้งหมดเลยนะทุกคนแล้วก็ใน EP ที่ 52 เนี่ยตัวเนี่ยได้การอัปเกรดโดยการติด jetpack ที่ข้างหลังนะทุกคนแล้วก็ใน EP ที่ 53 นะครับด้วยการโชว์เท่นะทุกคนด้วยการจัดการเจ้า jetpack Skibidi Toilet นะครับแล้วก็มี Skibidi Toilet ตัวใหม่มานะทุกคนมีพลังพิเศษคือสามารถวาร์ปได้นะทุกคนมันสามารถจัดการ Giant Speakerman ได้อย่างง่ายดายเลยนะทุกคนแต่เจ้าตัวเนี่ยไอ้ Plunger เนี่ย Plunger Cameraman เนี่ยตัวที่มันถือไม้ดูดซ่วม2อันเนี่ยแม่งบินขึ้นไว้ทุกคนจะไปสู้กับตัวนั้นนะทุกคนโอ้โหก็เป็นลูกรักแน่นอนนะทุกคนสำหรับตัวนี้ <laughs> ผมจะให้ตัวนี้อยู่ที่ tier A ไปแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้เป็นลูกรักกันทุกคนประมาณนั้นนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวละครต่อไปเลยครับตัวที่ 22 นะครับ TV Woman นะครับผมมาครั้งแรกใน EP ที่ 49 นะครับมีส่วนสูงเฉลี่ยที่ 2.3 เมตรนะก็สำหรับ TV Woman นะครับก็โผล่มาแค่ EP เดียวนะแต่ก็โชว์ power ได้แบบโอ้โหโหดมากๆเลยทุกคนสามารถฉายรังสีไฟได้นะทุกคนแล้วก็สามารถถอดหัวตัวเองเนี่ยแล้วก็ไปสิงร่างของ Skibidi Toilet ได้นะทุกคนโอ้โหก็ถือว่าตัวนี้ overpower อยู่นะทุกคนก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับผมจะให้อยู่ที่ tier S ไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ TV Woman นะทุกคนทุกคนอันนี้ผมไม่ได้อวยจริงๆนะแต่ผมว่า มันเก่งอ่ะตัวเนี้ย จริงๆทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวละครต่อไปเลยครับตัวที่ 23 นะครับ Mega Cameraman นะครับผมมาครั้งแรกใน EP ที่ 50 นะครับมีส่วนสูงเฉลี่ยที่ 50 เมตรเลยนะทุกคนก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นร่างอัปเกรดของ Titan Cameraman นะครับหลังจากที่ EP ที่ 20 เนี่ยที่บาดเจ็บสาหัสมานะทุกคนก็ได้หายไปหลาย EP มากๆเลยนะทุกคนแล้วก็กลับมาร่าง Mega Cameraman นะทุกคนมีอาวุธเพิ่มเติมคือมีค้อนนะครับอาวุธที่ติดตรง หน้าอกของ Titan Cameraman เนี่ยก็ได้ใช้ใน EP ที่ 19 นะครับแล้วก็ใน EP ที่ 50 นะก็ได้ทำการอัปเกรดมานะครับทำให้มีความแรงมากขึ้นนะแล้วก็มีปืนที่ติดอยู่มือซ้ายของ Mega Cameraman นะทุกคนก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็ไม่ต้องมีอะไรพูดถึงสำหรับตัวนี้เลยนะครับผมจะให้อยู่ที่ tier S พัดไปเลยทุกคนเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยผมคิดว่าเจ้า Mega Cameraman เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดสำหรับไททันตอนนี้นะทุกคนเพราะว่ามีความแข็งแกร่งที่สูงกว่าร่างเดิมอีกนะทุกคนแล้วก็มีอาวุธที่ครบมือกว่าเดิมนะทุกคนแล้วก็ยังมีไฟตรงกลางที่แรงกว่าเดิมนะทุกคนโอ้โหผมคิดว่า ตัวนี้น่าจะเป็นไททันที่เก่งที่สุดนะตอนนี้แล้วนะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 24 นะครับ Camera Helicopter Transport นะครับผมมาครั้งแรกใน EP ที่ 52 นะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นยานขนส่งนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็โผล่มาใน EP ที่ 53 อีกรอบหนึ่งนะทุกคนก็บินเฉยๆนะทุกคนก็ไอ้เจ้าตัวนี้เหรอ มันไม่ใช่เป็นตัวที่เอาไว้สู้อะดิ มันเป็นตัวที่ลำเลียงอะดิทุกคนตัวนี้ <laughs> งั้นผมจะให้อยู่ที่ tier C ไปก่อนแล้วกันนะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 25 นะครับ Medic Cameraman นะครับผมมาครั้งแรกใน EP ที่ 52 นะครับ มีส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 1.7 เมตรนะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นหมอสนามนะครับ คอยดูแล Cameraman ที่เจ็บอยู่ตรงพื้นนะทุกคน ก็ทักษะที่สู้ในสงครามผมก็ยังไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นหมอนะทุกคน ผมก็จะให้อยู่ที่ tier C ไปแล้วกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวละครสุดท้ายกันเลยครับไปตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ 26 นะครับ Black Camera Woman นะครับผมมาครั้งแรกใน EP ที่ 52 นะครับ มีส่วนสูงเฉลี่ยที่ 2.3 เมตรนะ ก็สำหรับพลังของ Black Camera Woman นะครับ ก็สามารถ lock on หัวของ Skibidi Toilet ได้นะทุกคน ก็ถ้า lock on เสร็จแล้วก็จะยิงเข็มออกไปนะทุกคนแค่ 1 นัดนะครับทำให้ normal Skibidi Toilet เนี่ยตายได้เลยนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมจะให้อยู่ที่ tier A ไปแล้วกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ โอเคก็ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะ แล้วก็ถ้าข้อมูลตรงไหนของผมผิดพลาดนะครับ หรือว่าผมพูดตรงไหนผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย